อุโปสถกรรมวัตถุอันว่าเรื่องแห่งกรรมคือการรักษาซึ่งอุโบสถ มยาวุจเตมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่ ปุพพาราเมในบุพพาราม อารัพภะทรงปรารภ อุโปสถกรรมัง ซึ่งกรรมคือการรักษาซึ่งอุโบสถ ซึ่งกรรมคือการรักษาซึ่งอุโบสถ วิสาขาเทนังอุปาสิกานังแห่งอุบาสิกาทั้งหลายมีนางวิสาขาเป็นต้นกเทสิตรัสแล้วอิมังอิมังธรรมเทศนัง ซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่ายถาทันเดนะโคปาโลยถาทันเดนะโคปาโล อิติอิมังธรรมเทศนังดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่า ปัญจสตมัตตาอิทิโย อันว่าหญิงอันว่าหญิงทั้งหลายมีร้อยห้าเป็นประมาณสาวัตถิยัง ในเมืองชื่อว่าสาวัตถี อุปาสิกาหุตวา อุปาสิอุปาอุโปสถิกาหุตวา อุโปสถิกา เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถหุตวาเป็น อาคมังสุได้ได้ไปแล้ววิหารังสู่วิหาร อุโปสถทิวเสนเอวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถ เอกสมิงอุโปสถทิวเสนเอวันเป็นที่รักษาซึ่งอุโบสถวันหนึ่ง วิสาขาอันว่านางวิสาขา อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้ว ตาสุอิตตาสุอิทถีสุในหญิงทั้งหลายเหล่านั้นหนา มาลกัตมาลิกัตถิมาลิกมาลิกิตถิโย ซึ่งหญิงผู้แก่ทั้งหลาย ปุจจิถามแล้ว อิติว่า อัมมาแน่แม่ทั้งหลาย ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อุโปสถิกา อุโปสถิกา ชาตา อุโปสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ ชาตาเป็นผู้เกิดแล้ว ชาตาอัฏฐะ ชาตาเป็นผู้เกิดแล้ว อัฏฐะย่อมเป็น กิงอัฏฐังเพื่อประโยชน์อะไร อิติ ปุจฉิ ดังนี้ วจเนวุตเต วจเนครั้นเมื่อคำ อิติว่ามะยัง อันว่าดิฉันทั้งหลาย ปัตเทตวาปรารถนาแล้ว ทิพสัมปัตติงซึ่งสมบัติอันเป็นทิพย์ อุโปสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ ชาตาอัฏฐชาตา อุโปสถิกาชาตา อุโปสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ ชาตา ชาตา อัฏฐชาตาเป็นผู้เป็นผู้เกิดแล้ว <coughs> อ่าชาตา อมหะ ชาตาเป็นผู้เกิดแล้ว อมหะย่อมเป็น อิติ วจเน ดังนี้ เตหิ ตาหิ มาลิก มาลิกิต ถิยาหิ ถูกไหมเนี่ย เออ อิทธิ มาลิกิตถีหิ ตาหิมาลิกมหัลมหัลละกิตถีหิ วุตเต ตาหิมาละกิตถีหิ อันหญิงผู้แก่ทั้งหลายเหล่านั้น <coughs> วุตเต กล่าวแล้ว ปุจฉิถามแล้ว มัชฌิมิตถิโย ซึ่งหญิงผู้มีในท่ามกลางทั้งหลาย วจเนวุตเต วจเนครั้นเมื่อคำ อิติว่ามะยัง อันว่าดิฉันทั้งหลาย อุโปส อุโปสถิกา อมหะ อุโปสถิกา เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ ชาตา อมหะ ชาตา เป็นผู้เกิดแล้ว ชาตา อาชาตา เป็นผู้เกิดแล้ว อมหะ ย่อมเป็น มุจจนัตถายะ เพื่อต้องการแก่อันพ้น สปติวาสา จากการอยู่ด้วยหญิงผู้เป็นไปกับด้วยผัว จากการอยู่ด้วยหญิงผู้เป็นไปกับด้วยผัว <coughs> จากการอยู่ด้วยหญิงผู้เป็นไปกับด้วยผัว อิติวจเน ดังนี้ ตาหิ มัชฌิมิตถีหิ วุตเต ตาหิมัชฌิมิตถีหิ อันหญิงผู้มีในท่ามกลางทั้งหลายเหล่านั้น วุตเต กล่าวแล้ว ปุจฉิถามแล้ว <coughs> ตรุณิตถิโย ซึ่งหญิงสาวทั้งหลาย วจเนวุตเต วจเนครั้นเมื่อครั้นเมื่อคำ อิติว่ามะยังอันว่าดิฉันทั้งหลาย อุโปสถิกาชาตา อุโปสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ ชาตามหาชาตาเป็นผู้เกิดแล้ว <coughs> อมหะย่อมเป็น ปุตตะปฏิลาภัตถายะเพื่อต้องการแก่อันได้เฉพาะซึ่งลูกชาย ปฐมคัพเพในครั้งที่หนึ่ง อิติวจเนดังนี้ ตาหิ ตะรุนิฏฐีหิ วุตเตตาหิตะรุตะรุนิฏฐีหิ อันหญิงสาวทั้งหลายเหล่านั้น วุตเตกล่าวแล้ว ปุจฉิถามแล้ว <coughs> กุมาริกาโย ซึ่งเด็กหญิงทั้งหลาย วจเน วุตเต วจเนครั้นเมื่อคำ อิติว่า มะยังอันว่าดิฉันทั้งหลาย อุโปสถิกา ชาตา อุโปสถิกาเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ ชาตาเป็นผู้เกิดแล้ว อมอาชาตา อาชาตามหาชาตาเป็นผู้เกิดแล้ว อมหะย่อมเป็น ตรุณภาเวเอวะ เพื่อ เพื่อต้องการแก่อัน คามนัตถายะ เพื่อต้องการแก่อันไป ปฏิกูลังสู่ตระกูลแห่งผัว ตรุณ ตรุณภาเวเอวะ ในความเป็นแห่งหญิงสาวนั่นเทียว อิติวจเน ดังนี้ ตาหิอิทธิหิวุตเต ตาหิอิทธิหิ อันหญิงทั้งหลายเหล่านั้น วุตเต กล่าวแล้ว เบื่อว่ะ สุตวา ฟังแล้ว กถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าว ตา ตัง <coughs> กถัง สะตังสัพพังปีกถัง กถังซึ่งวาจาเป็นอา ตังสัพพังปีกถัง กถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าว ตัง นั้น สัพพังปิ สัพพังปิตังกถัง สัพพังปิแม้ทั้งหมด แม้ทั้งปวง <coughs> ตาสังอิทธินัง ของหญิงทั้งหลายเหล่านั้น อาทายะ พาเอา ตาอิทธิโย ตาอิทธิโย ซึ่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้น คันตวา ไปแล้ว สันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา อาโรเจสีกราบทูลแล้ว ปะปะปฏิปาติยาตามลำดับ สัทธานว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้ว ตังกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้น วัตวาตรัสแล้ว อิติว่าวิสาเขดูก่อนวิสาขา ชาติอาทโยนามะ สภาวธรรมา อันว่า อันว่าสภาวะชื่ออันว่าสภาวะธรรมทั้งหลายมีชาติเป็นต้น อิเมสังสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ทันดะหัตถโคปาลกะสทิสา โหนติ ทันดะหัตถโคปาละสทิสา เป็นสภาพเช่นกับด้วยบุคคล ผู้เลี้ยงซึ่งโคผู้มีท่อนไม้ในมือ โหนเต โหนเตย่อมเป็น ชาติอันว่าชาติ เปเสตวาส่งไปแล้ว สันติกังสู่สำนักชรายะของชรา ชราอันว่าชรา เปเสสิ ส่งไปแล้วสันติกังสู่สำนัก พยาธิโนของพยาธิ พยาธิอันว่าพยาธิ เปเสสิส่งไปแล้วสันติกังสู่สำนัก มรณัสสะของมรณะ มรณังอันว่ามรณะ ฉินทติย่อมตัดชีวิตังซึ่งชีวิต กุทาริยา ฉินทันตาวิยะ อาชนา กุทาริยา รุกขัง ฉินทันตา วิยะ ชนาวิยะ ราวการว่าชนทั้งหลาย อาฉินทันตา ชนาวิยะ ราวกะอันว่าชนทั้งหลายผู้ตันอยู่ รุกขังซึ่งต้นไม้ กุทาริยา ด้วยขวาน เอวังภาเวสันเตปิ เอวังภาเว ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้น สันเตปิ แม้มีอยู่ ปะเถนตานามะชนานว่าชนทั้งหลายชื่อว่าผู้ปรารถนาอยู่ วิวัตตัง ซึ่งพระนิพพานมีวัตตะ ไปปราดแล้ว นัตถิย่อมไม่มี ปณะ แต่ว่า ชนานว่าชนทั้งหลาย ปัตเถนติย่อมปรารถนา วัตตังเอวะ ซึ่งวัตตะนั่นเทียว อิติวัตวาดังนี้ คเตตวาเทเสนโต เทเสนโต เมื่อคเตตวาทรงสืบต่ออนุสันติงเทเสนโต ซึ่งอนุสนธิแสดงธัมมังซึ่งธรรม อาหะจึงตรัสอิมังคาถังพระคาถาซึ่งพระคาถานี้ อิติ อิติว่า โกปาโล ปุคโล อันว่าบุคคลผู้เลี้ยงโค ปาเชติย่อมต้อนไป คาโวซึ่งโคทั้งหลาย โคจรังสู่ที่หากิน ธนเกนะทันเดนะ ด้วยท่อนไม้ยถาฉันใด ชรานว่าชรา ชราจะอันว่าชราด้วย มัจจุจะอันว่ามัจจุด้วย ปาเชนเตย่อมต้อนไป อายุงซึ่งอายุ ปานิปา ปานีนัง เปิดจกซับสำนันแล้ว ปานีนั่งนะ ปานีนัง ปานีนัง ปานีนังของสัตว์ผู้มีลมปราณทั้งหลายเอวัง ฉันนั้น อิติ อิมังคาถัง ดังนี้ อัตโถ อันว่าอัต อิติว่า เฉโก โคปาลโก อันอาเฉโก โคปาลโก ปุคโล อันว่าบุคคลผู้เลี้ยงโค ผู้ฉลาด นิวาเรตวา ห้ามแล้ว คาโว ปวิสันติโยคาโว ซึ่งโคทั้งหลายตัวเข้าไปอยู่ เกทารันตรัง สู่ระหว่างแห่งคันนา ทันเดนะ ด้วยท่อนไม้ <coughs> โปเถนโต โบยู เตนะเอวะ ทันเดนะ ด้วยท่อนไม้นั้นนั่นเทียว เนติ อ่า เนติปาเชติ ชื่อว่า เนติย่อมนำไป เนติปาเชติ ชื่อว่า ปาเชติ ชื่อว่าย่อมต้อนไป <coughs> โคจรัง สุลภติโนทกัง โคจรัง สู่ที่หากินมีน้ำและหญ้า อา ปุกปุ อา สุภะ สุลภะ สุภละ สุลภะติโนทกัง โคจรัง โคจรัง สู่ที่หากิน สุลภะ สุลภะติโนทกัง โคจรัง ปุคเลนะ อาสุลภะติโนทกัง มีน้ำและหญ้า ปุคเลนะ สุลภะติโนทกัง สุลภะติโนทกัง มีน้ำและหญ้า ปุคเลนะ สุลภะติโนทกัง อันบุคคลหาได้โดยง่าย อิติ อัตโถ ดังนี้ ตัทธะปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปทัสสะแห่งบทอิติว่า ปาเชติ ปาเชติ อิติ ปทัสสะ ดังนี้ อัตโถ อันว่าอัต อิติว่า ฉินทันติ เขเปนติ คือว่า ฉินทันติ ย่อมตัด ชีวิตินทริยัง ซึ่งอินทรีย์คือชีวิต ชีวิตินทริยังฉินทันติ ชีวิตินทริยังเข เขเปนติคือว่า <coughs> ฉินฉินทันติย่อมตัด ชีวิตินทริยังชีวิตซึ่งอินทรีย์คือชีวิต ชีวิตินทริยังฉินทันติอินทริชีวิตินทริยังเขเปนติคือว่า เขเปนติคือว่าย่อมชีวิตินทริยังเขเปนติ ยังอินทรีย์คือชีวิตให้สิ้นไปอิติอัตโถดังนี้ ปะทะทวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบท